Motion Time Study ร้านขนมถังแตกตาไทย เป็นร้านขนมถังแตกสูตรโบราณที่ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ขายมาแล้วกว่า สี่สิบ ปี คนสุราษฎร์รู้จักกันในนามขนมถังแตกหน้าวัดหลวงพ่อพัด ขนมถังแตกสูตรตาไทยนี้เป็นขนมสูตรเก่าแก่ ตัวขนมทำมาจากแป้งข้าวเจ้าและน้ำตาลปี๊บผสมให้เข้ากัน ไส้ของขนมถังแตกมีถึง เก้า ไส้ นั่นคือไส้มะพร้าว ไส้สังขยา ไส้เผือก ไส้ครีมฝอยทอง ไส้ลูกเกด ไส้ข้าวโพด ไส้สังขยาใบเตย ไส้หมูหยอง และไส้เค็มกุ้ง แต่ละไส้มีรสชาติหวานมันความอร่อยที่ลงตัว เนื่องจากทั้งตัวแป้งขนมและไส้ขนมเป็นสูตรเด็ดที่ทางร้านล้วนทำเองทั้งสิ้น มีขั้นตอนการทำคือนำผ้าบางๆ ชุบน้ำมัน ทาไปบริเวณเตากระทะเหล็กหลังจากนั้นตักเนื้อแป้งข้าวเจ้าที่ผสมแล้ว ราดลงในกระทะใช้ความร้อนไฟปานกลาง รอจนกระทั่งหน้าแป้งเริ่มแห้ง จึงหยิบไส้ต่างๆ ใส่ได้ตามต้องการ จากนั้นใช้เกรียงเหล็กสแตนเลสขูดขอบโดยรอบ แล้วพลิกพับครึ่งนำขึ้นจากเตาจำหน่ายเพียงชิ้นละ สิบถึงสิบห้า บาทเท่านั้น ขนมถังแตกตาไทยเปิดขายทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาประเด็นหัวข้อที่ศึกษา เก็บข้อมูลจริงหรือแฟกต์ในส่วนของการจัดวางวัตถุดิบหรือ Layout อาร์ เอ็ม มีการวางส่วนผสมของแป้งที่ผสมไว้แล้วด้านหลังของร้าน อยู่บนพื้นที่ต่างระดับขั้นบันไดสองขั้น วางไส้ขนมไว้ในสองส่วน คือด้านหลังของร้านและส่วนแบ่งไส้ขนมเพื่อเตรียมลงเตาไว้บนตู้กระจกสองชั้น ซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าร้านบนรถเข็น การจัดวางอุปกรณ์ Layout Equipment มีเตาและกระทะเหล็กขนาด เจ็ดจุดห้า นิ้วจำนวน หก เตา อยู่บนรถเข็นด้านขวามือ มีตู้กระจกสำหรับวางอุปกรณ์และวัตถุดิบอยู่ด้านซ้ายมือ และวางขนมที่ทำเสร็จแล้วให้พนักงานขายบรรจุภัณฑ์ห่อกระดาษและถุงพลาสติก อยู่ด้านซ้ายมือซึ่งอยู่ด้านหลังตู้กระจก การใช้เครื่องมือหรือ Hand Motion อุปกรณ์ในส่วนของเตาและกระทะเหล็กมีความแข็งแรงมาก ใช้งานมาแล้วกว่า สี่สิบ ปีด้านบนกระทะมีฝาครอบทำด้วยสแตนเลส มีหม้อแบ่งสำหรับใส่แป้ง ลักษณะมีด้านจับเดียวขนาดพอดีมือ และใช้ทัพพีสำหรับตักแป้งมีความเหมาะสม สำหรับการตักแป้งใส่กระทะเหล็ก มีเกรียงทำมาจากเหล็กขนาดพอดีมือ สำหรับขูดแป้งขนมที่เสร็จแล้วขึ้นจากเตา ส่วนวัตถุดิบในส่วนของไส้ใส่ในภาชนะที่เป็นสแตนเลสและกล่องพลาสติก การเคลื่อนที่หรือ movement เนื่องจากวัตถุดิบในส่วนผสมของตัวแป้ง ตั้งอยู่บริเวณด้านหลังร้าน และอยู่บนพื้นที่ยกระดับสองขั้นบันได จึงทำให้มีการเคลื่อนที่เปลี่ยนจากหน้าร้านไปส่วนด้านหลังที่อาจทำให้เสียเวลาและอาจเกิดอันตรายได้ รวมถึงที่ตั้งส่วนของวัตถุดิบไส้ที่อยู่ด้านหลัง จึงทำให้ต้องเดินและหันไปมาไม่คล่องตัวในส่วนนี้ ส่วนการเคลื่อนที่ของฝ่ายผลิตที่อยู่หน้าเตากระทะเหล็กนั้น ยืนอยู่กับที่ในจุดที่เหมาะสม ทำให้ผลิตขนมได้อย่างคล่องตัว การหยุดรอหรือ waiting เนื่องจากมีเตากระทะเหล็กจำนวน หก เตา ทำให้ต้องมีการหยุดพักในขณะที่รอให้ขนมสุก หรือรอให้แป้งส่วนหน้าขนมแห้ง ทำให้มีลูกค้ายืนรอเป็นจำนวนมาก หากเพิ่มจำนวนเตากระทะเหล็กให้มากกว่านี้ น่าจะทำให้ไม่ต้องหยุดพักรอขนมสุก เตากระทะเหล็กทั้ง หก เตา อาจจะเพิ่มจำนวนมากขึ้น จะทำให้มีกำลังการผลิตมากขึ้น ลูกค้าจะได้ไม่ต้องยืนรอนาน วิเคราะห์หรือ Analysis กระบวนการออกแบบสำหรับขั้นตอนที่สำคัญคือขั้นตอนการผลิตในส่วนของการผสมแป้ง ซึ่งเป็นสูตรของทางร้านที่มีอัตราส่วนผสมของวัตถุดิบและกรรมวิธีที่ทำให้เนื้อแป้งขนมนุ่มฟูและมีรสชาติอร่อย และการนำแป้งขนมลงบนเตากระทะเหล็กจนทำให้สุก ซึ่งต้องควบคุมไฟให้อยู่ในระดับพอดี ทำให้หน้าของแป้งขนมนั้นแห้งที่จะสามารถใส่ไส้ลงไปได้ ด้านนอกของตัวแป้งจะมีสีเหลืองน่ารับประทานพอดี นี่คือส่วนที่สำคัญ จุดเด่นหรือ Strength ผู้ขายมีอัธยาศัยดี ขนมอร่อย ราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับราคา สิบ บาท ถือว่าคุ้มค่ามากกับปริมาณที่ได้รับ วัตถุดิบทำมาจากธรรมชาติทั้งสิ้น และส่วนผสมต่างๆ ผู้ขายเป็นผู้ผลิตเอง จึงสามารถทำให้ควบคุมคุณภาพความอร่อยที่เป็นเอกลักษณ์ได้ ประการต่อมาคือร้านค้าตั้งอยู่ริมถนน สามารถเข้าถึงได้ง่าย เป็นที่รู้จักเป็นอย่างดี จุดเสียหรือ weakness จำนวนเตาและกระทะเหล็กสำหรับทำขนม มีจำนวนน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับความต้องการของลูกค้า ถ้าเพิ่มจำนวนเตากระทะเหล็กได้ จะสามารถทำให้มีกำลังผลิตได้มากขึ้น ทำให้ลูกค้าไม่เสียเวลาต้องรอนานเกินไป ข้อต่อมาคือบรรจุภัณฑ์ ควรมีการออกแบบเพื่อการสร้างแบรนด์ ให้ดูมีมาตรฐาน สมกับเป็นขนมที่มีชื่อเสียง ซึ่งจะทำให้ภาพลักษณ์ออกมาดูดีและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ผลกระทบที่ควรแก้ไข คือ หนึ่ง แพ็กเกจ บรรจุภัณฑ์ไม่น่าสนใจ ควรมีการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้ทันสมัยกว่านี้ เพื่อทำให้ภาพลักษณ์ออกมาดูดีและน่าเชื่อถือ สอง การตั้งวัตถุดิบในส่วนผสมของตัวแป้ง อยู่ด้านหลังซึ่งเป็นพื้นที่ต่างระดับขั้นบันไดสูงสองขั้น อาจทำให้เสียเวลาเกิดความล่าช้า และอาจจะเกิดอันตรายได้หากไม่ระมัดระวัง ควรออกแบบที่ตั้งวัตถุดิบในส่วนนี้ใหม่ มาตั้งอยู่ใกล้ๆด้านหน้าจะดีกว่า สาม วัตถุดิบไส้ต่างๆ ตั้งอยู่บนชั้นวางของด้านหลังที่ไม่มั่นคงแข็งแรง หากนำมาจัดวางบนชั้นวางที่ดีกว่าด้านหน้าหรือด้านข้าง จะทำให้สะดวกต่อการหยิบไส้มาใส่ได้ง่ายขึ้น รวมถึงภาชนะไส้ต่างๆ ควรใส่ภาชนะที่เป็นรูปทรงเดียวกันให้ได้มาตรฐานมากกว่านี้ ข้อเสนอเปลี่ยนแปลง กิจกรรมที่ควรแก้ไข คือกิจกรรมการเคลื่อนตัวสำหรับตักวัตถุดิบของที่ตั้ง โดยให้อยู่ด้านหน้าหรือด้านข้างของร้าน เพื่อทำให้สามารถไม่ต้องเคลื่อนตัวกลับไปกลับมาตักวัตถุดิบ ทำให้เสียเวลาเป็นอย่างมาก การออกแบบที่ควรแก้ไข คือการออกแบบที่ตั้งหรือจัดวางวัตถุดิบและอุปกรณ์ รวมถึงภาชนะให้อยู่ในส่วนด้านหน้าหรือด้านข้างของร้าน เพื่อทำให้หยิบวางวัตถุดิบมาผลิตหรือปรุงสุกได้สะดวก และการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้ทันสมัย ควรทำให้ดูน่าสนใจและน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น ผลกระทบที่ควรแก้ไขให้ดีแล้วจะดีขึ้น คือหากมีการทำเตากระทะเหล็กเพิ่มขึ้นจากเดิม จะทำให้มีกำลังการผลิตที่มากขึ้นและเร็วขึ้น เพื่อจะได้ตอบสนองความต้องการของลูกค้า ทำให้ลูกค้าไม่ต้องมายืนรอนานเกินไป